สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันครับ มื้อนี้บ่าววันได้ปิ้งอึ่งไข่ครับพี่น้อง ได้อึ่งไข่ใส่พอดีกินเนาะ นี่ ปิ้งหอมๆ ย่างหอมๆ คักๆ โลดครับผม ใส่กับตำบักหุ่งเผ็ดๆ อันนี้ตำเองเอาแบบแซ่บๆ เลยครับ แกมผักสดเนาะพี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้ครับผม นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งแล้วใหม่ๆ ครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกัน ใส่ช่วงเที่ยงๆ เนาะ โอ้ย บ่ต้องเอาส่งเอาไส้ออกพี่น้อง นี่บ่าววันคิดอยากแหม คุยใส่กับตำบักหุ่งโลด อื้อหือ อื้อหือ กรอบมันดีขนาด แต่เป็นสีหยา <laughs> ได้ผักบุ้งมากินกับ ไข่นี่ครับพี่น้อง ตัวน้อยกับไข่ เดี๋ยวครับ เอาหน่อยกัน ป๊าด เล็กๆ แต่ไข่ โอ้ ใส่กับตำบักหุ่ง นี่ของแซ่บ มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันจ้ะ อื้อหือ มันดีขนาด อื้อหือ กันจองครับ กันจองลวก โอ้โห แซ่บๆ โลด มา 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 <laughs> คือมื่นรวยหลายรวยหลาย ปานว่าปลาไหลแท้ มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ กันจองลวก อื้อหือ ไส้เล็กๆ แต่พอดีกิน เบิ่งเบียงพี่น้อง อื้อหือ กระเพาะก่อน มีกระเพาะอยู่เด้ ทันได้เอาออก ปึ๊บ ใส่ตำบักหุ่งเข้าไป หยุมใส่ก่อน เอา นี่ โอ้ย ของมักเนาะพี่น้อง มา แซ่บๆ ครับ อื้อหือ อื้อหือ กรอบอยู่ขนาด กระเพาะครับพี่น้อง มาครับ หยุมตำบักหุ่งมา นี่ แซ่บๆ ครับ อื้อหือ หน่อไม้ต้มมาแต่เมืองอุบล แซ่บครับพี่น้องครับ โอ้ คักๆ โลด เนี่ย หม่องแซ่บหม่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวใส่ตำ ใส่น้ำตำเข้าไป พี่น้องครับ ฟิน เล็กแต่ไข่ ไซส์พอดีกิน โอ้โห โตละคำเลยครับ จั่งซี้ เอา มาครับ จับกุยตำบักหุ่งมึงก็ดู อื้อหือ แซ่บ บ่าววันอยากได้ตัวใหญ่แต่มันบ่มีครับพี่น้องครับ มีแต่ไซส์น้อยๆ แต่ไข่ดีอยู่ ใส่น้ำตำบักหุ่งแซ่บๆ ก็ดู นี่ มา ได้ คือแบบฟินครับ กรอบ โอ้ คักขนาดครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดนะครับ สิได้แซ่บๆ โอ้โห คักแน่ <laughs> แซ่บ ตัวนี้ตัวใหญ่ เอา ตึงตัวนี้ดำปี๋เลยครับพี่น้อง เป็นตาย้านคักเนาะ <laughs> เอา อื้อหือ ไข่บ่ อื้อหือ ตัวนี้ตับแตก ไหนกระเพาะอยู่ไส กระเพาะก็บ่เห็นครับ ละลายไปแล้ว เอา พี่น้องเบิ่ง เป็นตาย้านบ่ โอ้ <laughs> ใส่น้ำตำบักหุ่งเข้าไป มา อื้อหือ อื้อหือ ต้นนี่ตับแตก อื้อหือ เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ลองงัดให้เบิ่ง เนี่ย เอากระเพาะออก โอ้โห นี่ เบิ่ง ไข่ๆ เน้นๆ อันนี้มันดีขนาดเด้ ตัวว่าหั้นบ่ค่อยมันปานใด ตัวใหญ่แต่บ่มัน ตัวน้อยๆ จั่งซี้นี่ คันไข่ดอกขาวๆ นี่ โอ้โห พี่น้องครับนี่ ใส่น้ำตำเข้าไป แซ่บๆ โอ้ย มา อื้อหือ มันดีขนาด โอ้ย คักขนาดครับผม แซ่บครับพี่น้องครับ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บอีหลี เอา พี่น้องมาแล้วก็จัดครับ สิได้แซ่บครับ ปิ้งใส่กับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ คักๆ โลด มันดีขนาดครับผม เอา ทีนี้ก็ฝากด้วยครับ มื้อนี้วันนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ